ครับเสี่ยจวนสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับครับมื้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ เอฟ ซี นะครับสายบุญหรือว่าสายฝันเงินล้านหรือว่าเลขแบบว่าวิ่งเงินล้านครับของเสี่ยจวนเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็โทรมาหลายครับโทรมาถามแอดยิมว่าเสี่ยจวนเพิ่นสิมาให้แนวทางมื้อใดครับมื้อเช้านี่ก็โทรมาแอดยิมก็ว่าอ่าอ้ายเพิ่นยังก็เสี่ยเพิ่นก็ได้อ่าบอกมาว่าซั่นแต่ว่าขึ้นหัวมาแม่ครูบอกว่าเสี่ยจวนสิมาเด้อว่าซั่นก็พอดีเลยครับว่า เอฟ ซี ที่รอคอยครับเลขวิ่งเงินล้านหรือว่าสายฝันเงินล้านของเสี่ยมื้อนี้เสี่ยเพิ่นก็มาตัวเป็นๆครับอ่าสวัสดีครับเสี่ยสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับเอฟซีทุกท่านด้วยครับเด้อเป็นไรน้องวันวันหนึ่งหั่น
ับครับผมอืม
สุดยอดเลยครับ <laughs> เต็มเต็มเลย
เข้าเตรียมๆเลยครับ
เออเป็นแต่สร้างเนาะสี่กับสาม
<laughs> มาก็มาโพดนะครับ
แต่ว่าผมก็ได้ได้วิ่งมาดู เอฟ ซี เป็นแต่สร้างบอ
เออ
ผมบอกใส่กันเนี่ยผมว่าจะบ่มานำกันเนาะ
โอ้เสี่ย ครับเสี่ยจวนเบ้าใส่กัน
บอคือว่าเห็นว่าเห็นโลกศพอยู่ซ้ายมือสี่ศพบ่สี่โลง
ครับผม ครับผม
ที่ขวามือสามโลงจังซี่แหม
ครับ
อืม
ผมก็คิดว่าจะเป็น มีสามกับสี่แต่ผมว่าจะบ่มานำกันป่านนี้
<laughs>
<laughs>
มาคู่เลย
เออมาอ่านผมได้วิ่งอยู่วิ่งบนล่างนั่นแหละครับ
อืม
ครับผม
เออตัวละแสนหนึ่ง
โอ้ครับ
เออบนล่างตัวละแสนว่าถึงสามสามอันบาทเลยก็เป็นสร้าง
ฟ้ากระสอนนะครับเนาะ
เออวิ่งตัวละแสนครับบนล่าง
อืม ครับ
อยู่อยู่ล่างแหละไม่ได้สามเท่ามาเออสี่กับทุนเจ้าของเนี่ยสิ
ครับผม ครับผม
มันถือหลายจริง
เออครับ
เออบนแต่ล่างเออแต่ล่างนี่ก็ได้หกแสนแล้วเนาะ
ฟ้าครับเออมันเข้าบนเข้าล่างเนาะเสียเนาะ
หักทุนออกเลย เออบนอีกก็ว่าได้อีกดิ
ครับบนมาหลักร้อย
เออได้อีกสองแสนก็ได้อยู่
โอ้ครับผมสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เนี่ยมันสิเข่าเนาะ
เลยครับ ครับยามมันสิเข้าเอ๊ะเจ็ดงวดแปดงวดอะไรเสียจวนแต่มันเข้ามา
แม่ตั้งแต่เออผมก็ฝันวันคือว่า ไปกับแม่เฒ่าไปเอาขับรถบัสมา
ครับผม
มันศูนย์เก้าห้าน่ะ
ครับ
มันมาออกตามก้นอีกดิ
อื
อืม
อืม
มครับ
เนาะ
ครับ
ผม
ผมก็ว่าผมก็ออกเก้าศูนย์เก้าเนาะผมไปซื้อเก้าศูนย์เก้าห้า
ครับ <laughs>
วันนี้ก็ฝันแล้วล่ะว่าสิเว้าให้ฟังเด้อบัดนี้ให้ให้เพิ่นตีเอาเนาะ
ครับผม
ผมฝันว่า คือเขามาขายลอตเตอรี่ที่บ้านผมนี่แหละ
ครับผม
เออผู้ชายผู้นึงอันใส่ถุงอัน ใส่กล่องมาแม่
ครับ
เออมันเป็นของเขา เขาเรียกว่าเปิดเบิ้งมันร้านผมบ้านผมเป็นร้านค้าแล้วเนาะ
ครับ
เขาเรียกว่าเปิดเบิ้ง มีแต่ใบห้าสิบ
มีแต่ใบห้าสิบอ้าวพี่น้อง
เอามันบ่ไม่เอามันมาขายลอตเตอรี่มาขายเงินตัวนี้หั่นดอก
อื
เปิดคือมีแต่ใบห้าสิบเลยเด้
ม
เอ้า
ครับ
มันก็เข้ากันแล้วเดะนี่เนาะกับของปู่หั้นเนาะ
อันครับผม
เออมีแต่ใบห้าสิบมันแต่มันใส่ซองมันคืออันนี้หนีบใส่กันเนี่ย้
โอ เหนียบใส่ซ่องมาทวน
บัดนี้คนก็มาเบิ่งหวยว่ามันลอตเตอรี่มันมาขายเงินตัวนี้ห้าสิบว่าซั่น
อืมอันนี้
ผมก็เลยว่าบ่เอาดอกเด้อหั่นดอกบ่ได้เอานำดอกเด้อตัวนี้ บัดนี้คนได้หนีไป
ครับผม
บัดนี้คนได้หนีไปบัดนี้ผม ผมได้ย่างไปย่างมาผมเลยทำความสะอาดที่บ้านเนาะ
ครับ
แต่พอเงินเงินเงินผู้มาซื้อเออมาขายลอตเตอรี่เฮียเงินเขาหล่นลงเลย
โอ้เงินไอ้ผู้มาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเฮียลง
ค่ะค่ะ
เออแต่มัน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 ซ้อนกันอยู่สองใบใบยี่สิบสองใบอยู่นำกัน
ใบยี่สิบสองใบอยู่นำกัน
เออมันพันกันผมเลยดึงอ้าวสี่สิบตัวดิผมเลยว่าจังซี่
สี่สิบอีก
เออนี่แหละผมเลยว่าตัวห้าศูนย์มันคือว่าแม่มันจะเป็นสี่ศูนย์บอกผมเลยเงินเฮียนะ
ครับผม
นั่นบอก
แต่ก็ลงไปนำกันเนาะเสียเนาะ
เออเอารถจังซี่แหละฝันเอาจังซี่เขียนแล้วได้บ่ได้คือผู้อื่นได้เห็นลอยมาจังจังซี่บ่แม่นดิ
ครับ
อันนี้มันฝันจังซี่
โอ้แต่ว่าแต่ว่าฝันอยู่บ้านไอ้ความฝันนี่คืออยู่บ้านของเสียแม่นบ่ครับ
แม่นไอ้มันสิบ่แม่นดอกบ้านเลขที่เนาะบ่แม่นดอกที่เก้าศูนย์นี่
มันก็บ่แน่เดะค่ะ
แต่ว่าที่เป็นจังซั่นเนาะ
แต่แต่ว่าคนเอามาให้อยู่หน้าบ้านไม่เฮ็ดเฮียอยู่หน้าบ้านติครับ
เขาว่านั่งอยู่หั่นเลยอยู่ในบ้านผมแม่นบ่เออเขาว่าเปิดที่บ้านผมเลย
โอ้ครับ ครับผม
เออแล้ววันนี้เขาไปแล้วคนก็ซื้อร้านซื้อหลังหลายอย่างเนาะเราเลยเห็นเงินล้นอยู่หั่น
โอ้ ความฝันจ่อๆแข็งๆตัวนี้
เออมันมันมันเป็นสี่ศูนย์
เงินที่เฮียลงแบ่งเศร้าสองใบ
เออมันติดกัน
มันติดกัน
เออผมพันเอามันมีสองใบตัว
โอ้ร่วมกันเป็นสี่สิบ
เออผมเลยว่าเอาสี่สิบบาทตัวนี้เงินมาผมเรียกว่าบาทแต่ว่าเสียเช็ดจากไรสิซื้อตัวใดบาทคือเป็นจังซี่เออผม
เออ ว่าเพื่อนเบ้านี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเลขมันเข้ากันปูทั้งสองตัวเลยครับ
ให้ผมตีให้บ่
เออตีเลยครับตีเลยครับ
ตีลองเบิ่งเออ
เอาเดี๋ยวจะตีแล้วครับ
จัดให้สามตัวเลยเนาะ
สามตัวเลยครับ
เอาเอาเขียนๆเลยให้ให้ เอฟ ซี ให้มันถือก็ถือโลดเนาะ
ครับผม
ห้าสี่ศูนย์ไป
ห้าสี่ศูนย์
งามบ่
งามครับผม
บ่ว่าตอนที่แรกมันมีห้าห้าสิบเป็นบ่
ครับผม
วันที่สองได้สี่ศูนย์เนี่ย
ค่ะ
ครับ
เออบ่ตัวตัวผมได้ผมได้สี่ศูนย์นี่
โอ้ ครับ
ตัวห้าศูนย์ผมบ่เอานำเขาผมบอกเขาไปบ่
ครับ
ผมบ่ได้เงินเฮียสี่สิบนี่ล่ะผมได้ว่ามันมีห้าศูนย์สี่ศูนย์ไงเลยเลย
อืม เอามาร่วมด้วยกันเลย
เลยเอามันรวมใส่กันห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์ป๊าดตัวเลขที่สวยงามเนาะครับเนาะ
นี่เฮ็ดจะได้ให้มันออกตัวนี้สิว่าอายคนอีกที
คันแม่นคันแม่นคันคันแม่น เอฟ ซี เสียเอาไปวิ่งไปแล่นเด้เสียมีตัวใดแน่ครับ
แต่เอาวิ่งมา
ครับ
ให้เพิ่นเรียกเอาโรงเรียนเอาตัวนี้ก็ได้
ให้ เพิ่นเรียกเลยบ่
เออแต่เขาจะเรียกให้ตัวนี้เอาเนาะ
ครับผม
ผมไม่อยากมันเปลี่ยนนี่แม่นบ่แม่นเด้อผมเรียกให้
ครับ ครับ
เอาซีซะ
เอาวิ่งสี่เนาะครับเนาะ
เอาแขนแขนซะตัวเดียว
แขนแขน <laughs> เอาวิ่งแขนแขนครับ
เออแขนแขนซะแล้วตอนนั้นมันก็สิถึงมันล่ะเพราะว่ามันอยู่จังซั่นเนาะ
ครับ
ผู้ว่ามักซีมักเอาห้ากับศูนย์ผู้นี้ก็ได้เนาะ
ครับผม
แล้วถ้าแล้วถ้าสิเอาบ่บ่ได้บ่ได้ห้ามผู้ใดจังซี่แหม
ครับผม
คือถ้าไผก็ตามแล้วเลขเลขเลขเพิ่นว่าตัวใดตัวกระยาแต่ต้องมีห้าสี่ศูนย์ตัวนี้ต้องใส่นำมันจังสิ
เออต้องมีหามีสี่มีศูนย์ใส่นำ
แม่น
เออ
ถ้า เอฟ ซี เพิ่นได้เก้า
ครับ
หรือได้หกจังซี่ก็เอามาใส่หกศูนย์หกสี่หกห้าจังซี่นะ
โอ้ต้อง โอ
สมมุติว่าผู้มักตัวอื่นนะ
้ ครับผม
ถ้าผู้มักสามเก้าสามศูนย์ สี่ศูนย์โอ้สามศูนย์สามสี่สามหางสิได้
อืมอ่าจับใส่เลย
ครับผม
แล้วจับของผมไม่ไม่ไม่ผ่านแน่นอนครับสามตัวนี้ไม่ผ่าน
ครับ
บ่พลาดแน่นอนบ่ครับอ่าวิ่งทั้งสามตัวเลยครับ
ครับ เออวิ่งเอารถสีได้ตัวเล็กก็ได้ได้เหมือน
ครับอ่าได้เบิด
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวขอโทษอาจไม่ได้ออกน้ำกันเหมือนกันสินะ
อาติมาอามาสามตัวเลย
เออมันก็จะว่าอาจจะว่าห้าสี่ศูนย์
ครับนี่
เลขล่างห้าศูนย์ก็จะเฮ็ดจังไง
แอดยิมเอาลงสีเลยเนาะเสียเนาะครับผม
เออเออ
<laughs> มักตัวได้เรียก
เออให้เรียกเอา
ให้เรียกเอาครับผม
เออมันมันถึงแล้วล่ะจังสี่นะ
ครับผม
เดี๋ยวมันจะออกน้ำกันวิ่งตัวนี้คือว่าจะถึงก่อนตัวนี้
ครับ <laughs> เอาเขียนเขียนนั่นว่าครับ
เออมันจะมีหามีสี่ศูนย์มาห้าสี่ศูนย์บน
ครับ
ล่างห้าศูนย์เยอะจังไงหรอวะ
<laughs>
<laughs>
อย่าว่าถึงวัดบาทดิ
ครับ
เห็นบ่
ครับ
มันใจมันใจว่าเสียจวนงวดนี่ครับ
มันใจขึ้นเขาผมบอกไปครับ
มันใจคือเก่า
ฟันธง
แมน
สั่งก๋วยเตี๋ยวรอกินได้เลย
ได้ครับได้เลย
ครับผม
ผมซีครับนี่เอาตัวนี้ซีครับหาแต่ผมเอาซีซะ
เอาซีมักซีหลายกูโม
แมน
เออ
สี่แคนแคนเลย
บอกผมจักว่าผมเป็นผู้บอกแบงเอาสี่ศูนย์ตัวนี้ผมวางสี่มันเป็นสี่สิบมันเป็นสี่สิบเนาะ
ครับ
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 เอาเงินไว้ไปเฮียสี่สิบบาท
อืม
เออ
เราได้เอาหมดเลย
แต่ว่าเฮียอยู่หน้าบ้านล่ะเต้
แต่เฮียที่ไหนบ้านเขาจะกหนีจากจากขายใบห้าสิบเอ้าถ้ามาเขามาขายเลขมาเปิดคือไม่ได้เงินใบห้าศูนย์ห้าสิบนะครับ
<laughs> ครับผมอืม
ไอเอฟที่พิจารณาเบิ่งผมก็ฝันจังซี่ล่ะ
ครับ
เออบ่แม่นเลขนางเอาบ่แม่นเลขอีหยังเด่นนอนเอา
เลขนอนเอาฝันเอาเนาะครับเนาะ
ฝันเอามันฝันจังซี่แล้วก็ชัดเจนพร้อมเด้
อ่า
บ่แม่นว่าฝันขึ้นนะเอามาบอกคนฟังเหมือนบ่แม่นนี่ครับ
ครับผม
ต้องคัดแล้วคัดอีกมันตัวได้ชัดเจนที่สุดคือมันสิออกตัวนั้นจังซี่นะ
ครับผม
อันนี้ผมจะทวงว่าโอ้สี่สิบเงินไปนำมาเฮียอยู่นี่เห็นบ่
ครับ
ครับ
ผมเลยคือว่าเป็นแต่แต่ตัวเขาเปิดลอตเตอรี่แผงลอตเตอรี่ขึ้นมาลอตเตอรี่มุ้ยจักใบไม่ได้ห้าสิบเหมือน
มีแต่หาสิบ
<laughs> เลข
อื
มีแต่เงินใบห้าสิบ
ม
ค่ะ
อืมไม่เอาแต่ไปเห็นยี่สิบหล่น
ยี่สิบหล่นสองใบติดกันนะ
เอ้ยสี่สิบ
สี่สิบสี่สิบแน่นอนแหละผมว่าคือคือคือการผ่านลงมาได้ด้วยฮะมันแปดขึ้นไปเนาะ
<laughs> ครับ ครับผมอ่ะ
แล้วแปดแล้วก็เป็นสามศูนย์เนาะ
ครับ
ครับ
เออขึ้นไปก็เป็นห้าศูนย์มันถึงมันเลยดิ
ค่ะ
ครับผม
กันแปด
กันแปดป่ะครับนี่
เออสุดกันแปดว่า
อ่าตัวกันตัวกันตัวกันคือสามศูนย์
ค่ะเขียนกันไว้
เออ เราถามต้องกันด้วย
ครับ
เผื่อมี เอฟ ซี เขาถามมาบ่ล่ะ
กันสามศูนย์
คือว่าเนื้อเขาจะว่าโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อว่าซั่นคือถือโคตรถือเกินเนาะว่าซั่นเขาจะว่า
ครับผม
เขาจะก็ได้หมดทุกคนอยู่อันซึ่งติดตามก็ได้บางทีก็ลองเบิ่งผมก็ว่าผมแยกแยะบ่ออกว่าห้ากับสี่เนี่ยมันสิมาตัวใดจังซี่ไหมครับ
ครับผม
อืมผมแยกแยะบ่ออกเลย
ครับ
แต่ผมมั่นใจว่าผมทวงเนี่ยเนี่ยมันเอาเงินเฮียสี่สิบผมว่าจังซี่นะ
ครับผม อืม
แล้วบุญล้นทับละสี่ศูนย์ ให้ เอฟซีพิจารณาเบิ่งเด้อ
ครับผม ครับผม
ถ้ามักก็เอาน้ำผมจังซี่นะครับ
ครับ
ถ้าท่านว่ามักตัวนี้ท่านก็เอาหกมาใส่หรือเอาอย่างนั้นจังซี่นะสมมุติว่าเขาได้หกมา
ครับ
มันต้องกอของผมอยู่แล้ว
ต้องขอภายในสามตัวอยู่แล้ว
แม่น
ครับ
เดี๋ยวก็ขอโทษล่วงหน้าว่าที่บ้านมันก็สามตัวรางวัล
ยังมั่นใจว่าสิมาสามตัวเลยงวดนี้
เออว่ามันก็ยังสี่สามมานำกันดิ
ครับผมมึงนึงยังมานำกันเนาะครับเนาะ
เออวันนี้มันก็จะออกยังสี่ดิ
<laughs>
เดี๋ยวมันจะจับถือคูมันบ่
ครับผม
ถึงมันจะออกศูนย์สี่ห้าไปจังซี่ก็ได้ดิเนาะเออแม่นบ่ล่ะ
ครับอื ม
อืม
แต่ตัวผมมันจะคือห้าสี่ศูนย์
ครับ มั่นใจคือหาสี่ศูนย์
อืม เอฟ ซี พิจารณาเบิ่ง
ครับขอขอบคุณขอบคุณเสี่ยจวนหลายๆนะครับเด้อที่มาแบ่งปันแนวทางให้เอฟ
แม่น ครับครับ
ซี ครับผมอ่ะกันคันดีนะครับอวยพร เอฟ ซี เก่าตัวไปโซไปมันเด้อ
เอาเอายกมือขึ้นได้ เอฟ ซี เด้อให้เราด้วยด้วยครับเออเออพ่อไทเด้อ
ครับ ครับผม
อายุวันโนสุขังพระลังสาธุ
สาธุสาธุครับ
สาธุนำด้วยเด้อนำด้วยครับสี่ศูนย์คัรับ
คร
เฮงๆ
บครับผม
สี่ศูนย์
ปังๆเลยครับ
ห้าศูนย์ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะแตงโมพารวยกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทุกทุกท่านเนาะค่ะที่สละเวลาอันมีค่า เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องแตงโมเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ค่ะแตงโมค่ะมาตามแนวทางของเสี่ยจวนค่ะเพราะว่าจวนจอแล้วค่ะเสี่ยจวนเพิ่นก็ มาให้แนวทางเนาะค่ะ
งวดก่อนนะครับ
ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่รอคอยแนวทางของเสี่ยจวนเนาะค่ะ
ฝันแม่นปานตาเห็นครับฝันแปลกๆ
ค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะเสี่ยจวนเฮาก็เข้าค่ะเข้าตรงๆเลยเนาะค่ะสามสี่สี่สามงวดนี้เสี่ยจวนก็ยังฟันธงว่าจะมาสามตัวคือเก่าเนาะค่ะ
มือ ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลครับหรือว่าขายลอตเตอรี่ ครับเอามาขายอยู่หน้าบ้าน
ค่ะสำหรับเสี่ยจวนเนาะค่ะเสี่ยจวนฝันค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ แนวทางของเสี่ยจวนฝันงวดนี้ค่ะ
เต็มอยู่
ค่ะฝันว่าเงินมาหล่นอยู่บ้านเนาะค่ะอยู่หน้าบ้านเลยเนาะค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะเสี่ยจวนให้ห้าศูนย์สองศูนย์ แล้วก็ห้าสี่ศูนย์อย่าลืมบ้านเลขที่เด้อค่ะ ค่ะเสี่ยงโชคไว้แน่ผู้ละใบสองใบเนาะค่ะบ้านเลขที่อาจจะมากก็ได้เนาะค่ะค่ะสำหรับแนวทางสายวิ่งเนาะค่ะเลขวิ่งของเสี่ยจวนเสี่ยจวนวิ่งให้อยู่สี่วิ่งห้าแล้วก็ศูนย์เนาะค่ะแต่ว่าเลขที่มักก็คือมักสี่เนาะค่ะเสี่ยจวนเพิ่นมักสี่ค่ะแต่ว่าตัวกันเนาะค่ะมีตัวกันพร้อมเด้อค่ะตัวกันก็คือกันสามศูนย์เด้อค่ะ
สำหรับงวดนี้เสี่ยจวนจับให้สามตัวเลยครับ ห้าสี่ศูนย์ครับพี่น้อง สี่ศูนย์นะครับเด้อ นี่ครับแคปหน้าจอไว้ครับ
แนวทางของเสี่ยจวนเนาะค่ะฝันฝันสดๆร้อนๆเนาะค่ะงวดนี้ค่ะ เปิดโจเนาะค่ะเงินแบ่งห้าสิบว่าซั่นว่า ค่ะแต่ว่าเงินหล่นอยู่บ้านเนาะค่ะสองศูนย์แต่มีอยู่สองใบก็เลยตีให้เป็นห้าสี่ศูนย์เด้อค่ะแนวทางของเสี่ยจวนค่ะงวดนี้จับให้สามตัวก็คือห้าสี่ศูนย์เนาะค่ะ ค่ะสำหรับสายวิ่งสายแล่นเนาะค่ะ วิ่งก็คือวิ่งสี่วิ่งห้าแล้วก็วิ่งศูนย์แต่เลขที่เสี่ยจวนเพิ่นมักก็คือสี่เนาะค่ะ แล้วก็ตัวกันเสี่ยจวนว่ากันไว้แน่ก็คือสามศูนย์เนาะค่ะสุดกันแปดค่ะ
วิ่งสี่วิ่งห้า
ค่ะอย่าลืมบ้านเลขที่เด้อค่ะเด้อบ้านเลขที่เสี่ยจวนก็คือเก้าศูนย์ก็เป็นเลขเป็นเบอร์ของปู่ตาเฮาคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางค่ะ เสี่ยจวนจับให้ก็คือสามตัวก็คือห้าสี่ศูนย์เนาะค่ะ ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ จวนจอแล้วค่ะมื้อนี้สำหรับแนวทางเนาะค่ะ แนวทางมื้อนี้ของเสี่ยจวนก็ไปเล่นได้เนาะค่ะ เพราะว่าปู่ให้ค่าไข่มดแดงกล่องละห้าสิบค่ะโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ แตงโมขอกลับสวัสดีค่ะ